นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ เตชยมังคลานิขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้นทุกขาหติติภุจเคนะสุทาตหาทังพรามังวิสุทธิจุติมิติปปาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีมืออันเท้าผู้ชงคือทิฏฐิที่ตนถือผิดดึงรัดไว้แน่นแฟ้นแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน
ด้วยเดชแห่ง
พระพุทธชัยมงคลนั้นเอตาปิพุทธชยมังคลอาคาคาทายโยวาจโนตินาทิเน
สารเตมตันติ
หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกเมยนโรสปัญโย นรชนใดมีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลแปดคาถาแม้เหล่านี้ทุกๆวันนรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัตวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกถึงวิโมกขสิวาลัยอันเป็นบรมสุขแล มหาการุณิโกนาโถ ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหากรุณา หิตายะสัพพปานินางภูเลตวาปารมีสัพพา ยังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายปัตโตสัมโพธิมุตตมังถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดมเอเตนะสัจวะเจนะด้วยคำสัตย์นี้โหตุเตชยมังคลังขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ พระพุทธเจ้าทรงพระชนมานะโคนโพพฤกษ์ถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ชนะมานะอปราชิตบัลลังก์อันเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปฐพีเป็นประธานชั้นใด ขอท่านจงเป็นผู้ชนะฉะนั้นสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโน
สุมหุตโตจะสุยิ
ตังพรหมจาริสุปทากินังสัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีและขนาดดีครูดีบูชาแล้วดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมังกายกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา วาจากรรมังปทักขินังวาจีกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินังมโนกรรมังมโนกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปทักขินา ความปรารถนาของท่านเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินานิกัตตวานา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมมันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา ละพันตาเตปทักขิเน ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา